สวย <laughs> ดอกงามเนาะ พูดนะ พาดขางามค่ะ สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้เเต้วจะพาเข้าป่าหาเห็ดจ้า มื้อนี้มีแดดบรรยากาศดีดีจ้า ไปลุ้นนำกันจ้าว่ามื้อนี้จะได้เห็ดบ่จ้า พอแล้วจ้า เห็ดสวยๆเลยจ้า ขางามๆเลย พอหมองนี้สามดอกจ้า นี่จ้า อีกดอกหนึ่งอยู่ในหญ้าจ้า เห็นบ่จ้า นี่ งามเนาะจ้าเนาะ เบิ่ง สวยๆเลยจ้า เห็ด เห็ดดอกแรกเลยจ้าที่มามื้อนี้ ปัดก่อน แต่ปิดหลุมเห็ด <laughs> แต่ปิดหลุมเห็ด บ่ให้เชื้อมันแห้งจ้า ได้ยินเพิ่นว่า งามคักจ้า ตอนนั้นมาตอนมาหาเห็ดน่ะ มันมันจ้า พ่อตอนเฮาหาเห็ดเราบ่เห็นเห็ดนะเมื่อยเมื่อย พ่อเห็นดอกหนึ่งแล้วก็มีกำลัง มีกำลังอันย่างต่อจ้ะ แต่ตอนบ่เห็นเห็ดนี่เมื่อยคักจ้ะ อันนี้เกิดอยู่ในภูมิใหม่จ้าเบิ่ง มาหลีเด้นี่ มาแอบ แต่ก็เห็นคือเก่าจ้า อืม ขางามๆเลย ขางามๆเลยจ้ะ บางเทื่ออันเห็ดอยู่ในลึกๆอยู่ในดินลึกๆ เขาดึงขึ้นมานี่ขายาวๆใหญ่ๆเลยจ้ะ งามงาม นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง นี่จ้ะอีกดอกหนึ่งฝุ่น ขาอยู่ในนี้ นี่กำลังเกิดเลยจ้ะ ดอกอ่อนๆหน่อยๆเลย อยากพอแบบ เฮ็ดดอกน้อยๆตะมุตะมิแบบหลายๆจริงๆไหมจ้ะ อยากพอแบบนั้นล่ะ <laughs> แต่อันนี้พอสอง พอสามดอกอยู่หม่องเดียวกันกะ โอเคละจ้ะ สวยๆเลยเนาะจ้ะเนาะ เป็นตาหักเนาะ หาอีกก่อนจ้า บางเทื่อมีอีกเด้แถวนี้นะ โอ้เห็นยังวะนี่เห็นแล้วอีกดอกหนึ่งงามๆเลยจ้ะอยู่ข้างคลองน้ำข้างถนนนี่เอง นี่ โอ
ตั้งเธอดำปื้อๆที่เห็นอยู่
้ ขาแบบงามๆมึง ขาสวยๆ
โอ้
ดอกงามเนาะ มันก็มาแอบ อยู่ข้างกองหญ้า มาแอบอยู่ข้างกองหญ้าเด้ แล้วเห็นอีกดอกหนึ่งเบิ่งเพิ่นก็มาแอบอยู่ข้างคลองจ้ะเบิ่ง สวยสวย งามคักจ้ะเบิ่ง หมวกสีน้ำตาลขาอวบๆเลยจ้ะ โอ้ยสวยๆเลยจ้ะเบิ่ง สวยมากเลยจ้ะ โอ้ งามคักจ้ะ มื้อนี้แบบ พ้อเทื่อละดอกสองดอกจ้ะแบบบ่ได้พ้อแบบเป็นกลุ่มเลยจ้ะ แต่ว่ามีแต่ดอกงามๆแบบ ตะมุตะมิ สองดอกตะกี้จ้ะ เห็นบ่พี่
อืม
โอ้โห
โอ้คือคืออีหลีคือคือเห็นดอกนึงคือกันคือ
อืม สวยป่ะพี่
สวย
มื้อนี้ดวงดีป่ะ
พอแต่ผู้บ่าวซ้ำหน่อยมื้อนี้
ว่านเด้
เมื่อวานพอแต่ผู้บ่าวเฒ่า
เอาคือกันได้เห็นว่ากระดาษ
ปาดพี่สมพรเอาเอาเอา
โอ้ผู้บ่าวบ่จัก
ได้ดอกนี้จ้าตะกี้นะ
ได้ผู้สาวแต่ว่า
สวยๆเลย
ผู้สาวน้อย
พี่ลีมาเขาแล้วพี่ลีเขาได้เฮ็ดเขายังเจ้าได้เก็บแล้ว
เอาหนิง
สิได้ยากน้ำหมูปานนันตีเก็บเฮ็ด นี่อีกดอกหนึ่ง
เห็นบ่ให้เราเบิ่งแด พายเอาละเนี่ย
ข่อยเป็นเห็ดอีหยังดอกบุ
เห็ดเกาลัด
นี่เขาเป็นเห็ดแบบนี้
เห็ดเกาลัด
เจ้าหมานเฮ็ดเกาลัดเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ
แต่ว่าเป็นเห็ดเกาลัด โห ขายาวแท้ นี่ อันนี้ก็ขาใหญ่อยู่จ้า อยู่ในป่ากับบรรยากาศดีดีจ้า มีแดดแล้วก็ต้นไม้ร่มรื่นดีจ้า พออีกแล้วจ้า สองดอกงามๆเลยจ้า กำลังเป็นตาฮักขาตุ๊ปุ โอ้ย งามคักจ้าเบิ่ง ดอกนี้ก็งามอยู่นำกันสองดอก สวยๆเลย
มันต้องมีอีกแบบนี้
แล้วตรงนี้
งามงาม
เอ้า ก็อยู่นี่มันมาตักเอาขาเอาอยู่นี่มันก็เดี๋ยวไปเห็น
เออไม่ถูกเอา
เออ
มันหัวตะออกพี่
มันออกมันก็งามอีกเด้มันมันอยู่บนมันก็งามอีกเด้
ปิดหลุม
ถอยบ่
อืมงามคักจ้า เห็ดผึ้ง หวาน เห็ดผึ้งหวาน ได้สองดอก เบิ่งจ้า โอ้งามคัก งามคัก
เจ้าบ่เห็นว่าติ
โอ้เกาลัดงาม มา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 อะไรอีก
ไป งามแท้ อ้าแต้วหมู่นึง
เห็ดยังพี่
เกาลัด
ไปพี่เบิ่งเห็ดเกาลัดจ้า เห็ดผึ้งเกาลัดสวยเนาะพี่เนาะมั้ง
อืม
เห็ดอันนี้ เห็ดผึ้งเกาลัดเพิ่นสีดอกน้อยๆ ขาสีเหลืองๆแล้วก็หมวกสีน้ำตาล ตุ๊บปุ๊
ทุบปุ๊
ออกเป็นกลุ่มเลยจ้ะ
ตุ๊ปูอวบ
บางเทื่ออาจจะ อาจเพิ่นอาจจะหลบอยู่ในหญ้าอันนี้เนาะในเฟิร์นในนี้
โอ้แต่
ตรงกับจกเอา
มาใส่นี่ละมันเลือกเอา
เอา
เอาไปเลย คือเราเป็นงู
พี่สมพรเห็ด
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเออ
เห็นว่านั่นดอกนั่นนะ พี่ตัดเลย
ตัดเลยบอก
สมพรท่านนี่ก็ว่าให้งูว่าติ ใส่ละเบิ้งแน่สู
กำลัง
เบิ้งสิเบิ้งสิเดี๋ยวเห็ดเจ้าละเห็ดเจ้ามันเหยียบไปเบิ้ง ป๊าดเราไปหลีออกเนาะสู ว่าพ่อเลยอยู่อันปลานี่
ได้แล้วจ้าอีกดอกนึง อืมพูดนะ พาดขางามค่ะ
แต่เขาก็สิไป เขาก็สิไปบ่ฮอดปลาเนาะมันก็เมือก่อนเนาะ
หอดพี่นี่ขามไปดีก็หอดแต่เอาไปข้าวเดียว งามคักจ้า งามคักเนาะจ้าเนาะ สวยๆเลย
ใจ
ขอบคุณป่าขอบคุณธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์จ้าที่มีเห็ดออกมาให้เราเก็บ ได้มาเก็บเห็ดได้มาเดินป่าก็มีความสุขหลายหลายจ้า แต่หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการรับชมพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า